สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองครับ วันนี้มี KUBOTA L2602 มานำเสนอครับ คันนี้เป็นรถเก่าญี่ปุ่นไม่เคยใช้งานในเมืองไทยนะครับ L2602 หรือข้างขาวนะครับ เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 4 สูบเพลาเดียวแรงๆเลย คันนี้เป็นเก่าญี่ปุ่น ราคาเปิดไว้ 89,000 บาทครับ 89,000 บาท ยางก็จะเป็น 12.4 24 นะครับ ด้านนี้ หน้าก็จะเป็น 500 ขอบ 15 นะครับ ยางฝั่งนี้เช่นกัน เบอร์เดียวกันครับ จะมีแตกลายงานนะครับ ยางจะเป็นยาง Made in Japan ทั้งหมด 4 เส้นเลย นี่นะฮะ ลูกมุ้งลูกหมากดีหมดครับ พวกรถญี่ปุ่นพวงมาลัยแน่นๆ ตึงๆ แล้วก็ยางหลัง 12.4 24 เช่นเดียวกัน ยางเบอร์เดียวกันนะครับ รีวิวรอบๆคัน ไมล์ชั่วโมง 1,206 ชั่วโมง ครับ ก็ รถเก่าญี่ปุ่นครับ ไม่มีอะไรมากที่ต้องรีวิว เครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ สตาร์ทให้ดูก่อน เหยียบคลัตช์อีกเหมือนกัน ไม่ต้องเผาหัวนะครับ เครื่องเกียร์ท้ายดีนะครับคันนี้ เครื่องดีไม่มีไอระบาย ตามสไตล์รถเก่าญี่ปุ่น น้ำสกปรกนะครับ ไม่มีฟองนะครับ ไม่น้ำไม่ดันนะครับ รับประกันเลย ไม่ใช่น้ำดันนะครับ เดี๋ยวให้คนขับลองให้ดู ขึ้นเลย ลองยกหางวางหางหน่อย ยกหางวางหาง เป็นหางธรรมดานะครับ ไอ้ตัวนี้เป็นกระบอกมอนโลเฉยๆนะครับ ปรับข้างเดี๋ยวเราใส่ปรับเกลียวให้เลย แล้วก็ PTO ทั้งหมด 4 speed อ่ะ ปั่นเลย เกียร์ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนะ อ่ะ 1เร่งด้วย 1แล้วก็เร่ง 2เร่ง 3เร่ง เกียร์อะไร 1อ่ะ 2 2อ่ะ 3 4อ่ะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวขับไปเลยฟังเสียงเกียร์เสียงท้ายกันนะครับ ไปเลยเร่งไปเลยปื๊ดปื๊ด เกียร์ท้ายนิ่มเงียบนะครับ ซีล นิ่มจัด คันนี้ผมเปลี่ยน น้ำมันเฟืองท้ายให้แล้วก็ซีลล้อนะครับล้อหลังฝั่งซ้ายและขวาเลย ฟืนไฟเดี๋ยวจัดการเช็คให้ครับ เสียงเกียร์เสียงท้ายนิ่มๆเงียบๆไม่หอนไม่ดังนะครับ ตามสไตล์รถเก่าญี่ปุ่น เครื่องเกียร์ดีนะครับ ฟืนไฟยังไงเดี๋ยวเช็คให้ไม่ยาก เก็บเลยด้านหลัง 89,000 บาทนะครับรุ่นนี้มี2คันนะครับ 89,000 บาท สำหรับ L2602 นะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับมาซื้อที่เราจบได้แน่นอนครับผม ฝากนิดนึงครับนุรถไถมือ2 0822388443 นะครับ นุรถไถมือสอง ก็จะมีอีสกิอีก2คันนะครับเป็น TS28 นะครับนี่ เดิมๆสภาพเดิมๆยังไม่ได้ล้างนะครับ เนี่ยรถเก่าญี่ปุ่นจะเป็นพวกคราบขี้ไคลมาอย่างไงครับเวลาเราล้างแล้วก็ สีตัวเขาก็จะขึ้นอีกนะครับ ล้างไปแล้วแล้วก็มีคันนี้ครับ31แรงนี่ก็ล้างไปแล้ว ล้างไปแล้วนะฮะ เปิดราคาเท่ากันเลย 89,000 บาทนะครับ เก่าญี่ปุ่นเหมือนกัน ล็อตนี้เก่าญี่ปุ่นผมได้มา2คันเอ้ยได้มาทั้งหมด4คัน2ยี่ห้อ ฝากนิดนึงครับ 0822388443 นุรถไถมือสองครับร้านตั้งอยู่ตำบลลำนาลายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับมีจัดส่งกันทั่วประเทศนะครับ ฝากด้วยครับ